อันนี้คือเกาเหลานะคะ
อ๋อลวกเสร็จแล้วก็ผักสดอีก
ผักสดเพราะว่า
เกาเหลา
เกาเหลานะคะมันหอมมากนะคะ
เออ
จะบอกให้ อันนี้
ใส่อะไรอีกอ่ะ
เอาก็เครื่องมันไง อันนี้คือหมูนะคะ หมูนะคะเราต้องต้องแบ่งหมูให้มันได้ครึ่งกันนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ
เกาเหลานะครับเอออุ้ยลูกชิ้นเยอะมาก ว้าว
สวยไหมคะ
สวยจ้า
ให้ลูกค้าไปหมดเลยค่ะไม่ต้องห่วงไว้ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องห่วง
สวยไหมอ่าฮะ
อ่าฮ่าฮ่าอีกเหรอ
สวยไหมคะ นี่เกาเหลานะคะเห็นไหม อุ้ยเอาผัก ผักอันนี้คือล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ผักอีตู่มันติดมา เห็นไหมเกาเหลาสองถ้วยน่ะชนะเลิศมากอุ้ยมันร้อนน่ะ
สุดยอด <laughs>
อุ้ยมันร้อนมาก คุณแม่มันร้อนมากน่ะ โอ้ย เนี่ยเครื่องปรุงอยู่ที่นี่นะคะ
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
ปรุงปรุงแล้วเดี๋ยวจะเก็บคือเพราะว่ามันมันมันอ่างน่ะ
อร่อย นี่ นี่เห็นไหมการันตีจากปากลูกค้าเนาะแม่เนาะว่าอร่อยจริง
เพราะว่า คุณแม่น่ะเขาบอกว่า มาน่ะไม่กินก็ได้มาเห็นหน้าแม่หอยก็ดีใจ ปรุงก่อนค่ะเดี๋ยวจะจะยกเครื่องปรุงออกให้เพราะว่ามันมันอย่างมันอังค่ะ ชิมดูก่อนนะคะ
เออ
เพราะน้ำซุปแม่น่ะพอดีแล้ว ไม่ปรุง
ปกติหนูไม่ปรุงอยู่แล้วแม่
อ๋อปกติเขาไม่ปรุงเลย
แซ่บหรือไม่แซ่บ
เดี๋ยวชิมก่อน
ก็ชิมดูก่อนสิคะ
เออ อืม
โอ้ยแซ่บแม่
ดีใจเหรอ
ดีใจจะเนาะลูกลูกค้า เอฟ ซี บอกว่ามันแซ่บแล้วไม่ปรุงนะเห็นไหม
เออ
อ่ะไม่เอ่อ เอฟ ซี ขอคอมเมนต์เก่งว่าก็แซ่บอยู่ผู้เดียวล่ะ <laughs> ก็อร่อยอยู่คนเดียวและที่นี่ไม่เราไม่ใช่คนเดียวนะเราหลายคนนะ
เออ
เขาไม่เชื่ออันนะ
นี่
อันนี้นางพยาบาลนะคะ
เอ อ
เอียงแม่ อ่ะขนมจีนเหรอคะ
อาขนมจีนอีก
เอาน้ำยากระเทยหรือน้ำยาขี้ไก่กือค่ะมีค่ะ มี จ้าเดี๋ยวจัดให้นะคะคุณแม่ค่ะ อ่าฮะฮะ ถ้วยก็อลังการถ้วยก็สวยมากนะคะ
เออ
สำหรับคุณแม่สวยๆก็ต้องใช้ถ้วยสวยๆนะคะ
เออ สำหรับคุณแม่สวยๆนะครับนี่
ขอบคุณคุณแม่กับนางพยาบาลด้วยนะคะ อันนี้คือ อ่า
สองหัวสองหัว
ใส่ใจ สองหัว สองหัว
น้ำยาอะไร
น้ำ มีค่ะแล้วแล้วเอาน้ำยากะทิหรือน้ำยาอ่าฮะ เอาผักไหมคุณแม่เอาผักไหมอ่าฮะเดี๋ยว
โอ้
มันเลิศน่ะ
เอาเลือดด้วย
อันนี้ก้อนเลือด
ลูกชิ้นล่ะ
ลูกชิ้นเขาเอาไหมไม่ไม่เอาก็ต้องให้
อืม
นั่นไงมันสวยไหม มันสวยนะ ฮันนะ อันนะ
เออ
แบบว่า เอฟ ซี เราไม่กินเยอะ
หอมมาก หอมมาก หอมมาก
คุณแม่ขามาแล้วค่ะ อ่า อ้าย
นี่นะครับ ทุกอย่างเลย
ปิดหม้อก่อนนะคะ
ขนมจีนส้มตำก๋วยเตี๋ยว เหลืออาหารตามสั่งนะแม่ <laughs> ไม่
ฮะ เอาอีกเหรอ
ให้เขากินก่อน แม่ให้เยอะไง
เอาแม่ก็ขายอย่างนี้มาตลอดเนาะ เดี๋ยวเก็บอีตรงนี้ก่อนนะคะเก็บเข้าตู้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวจะว่าแม่ไม่เก็บอีกแล้วก็จะมูรี่มูแตกอีกค่ะ
สุดยอด
บางวันและบางวันและเวลามันไม่เหมือนกันเราต้องเก็บก่อนถ้าลูกค้ามาเยอะเราเก็บไม่ได้ไง
เออ
ปัจจุบันคือมาเก็บนั่นคือมาเก็บนี่คือมาเก็บนี่คือมาเก็บนั่น มันก็ต้องมีเวลาเก็บของมันค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมันต้องมีเวลาเก็บของมันนะคะก็อย่างนี้แม่ก็จะมาเก็บทีหลังไง
ทำคนเดียวอะเนาะ
เออเราต้องเก็บไงคุณต้องเข้าใจเรานะคะไม่ใช่ว่าคือมาเก็บอันนั้นคือมาเก็บอันนี้
เขาไม่ได้สั่งเออส้มตำอย่างเดียวเขาทำส้มตำเสร็จสั่งเกาเหลาก็ต้องมาทำเกาเหลาเออนู่นนี่นั่น
สั่งแล้วก็ต้องไปทำนั้นก่อน เวลาทำนั้นคือคือมันโหมดการทำแล้วถึงมาเก็บทีหลังไงเราต้องเก็บงานไง
เออ เออ
คนเราไม่ไม่เข้าใจหรอกว่า คุณต้องทำอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนี้ฉันก็ทำหมดทุกอย่างนั่นแหละค่ะทั้งวัน โอ้ยอยากไล่เคียงเสียงมือนี้ อยากไล่เคียงเสียง อยากไล่เคียงเสียงดีนี่เราก็เก็บเรียบร้อยแล้วไงเราก็เก็บเป็นอันแล้วก็ไปเก็บอีกตรงนี้ อันนี้พะโลหิตแล้วก็เอาใส่ในถังน้ำแข็งไว้ไง เราทำคนเดียวคุณต้องเข้าใจนะคะ ว่าเราเสร็จการการที่ทำให้ลูกค้าแล้วเราเราก็ต้องมาเก็บงานทีหลังไม่ใช่ว่าทำไปแล้วเก็บไปไม่ใช่ลูกค้าเขาก็นั่งรอนะคะ นั่งกับลูกค้าก่อน
เออ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ไม่ได้ถามนะ
<laughs>
อ่านั่นแหละ
เออ
เอฟ ซี เขาไม่เชื่อไง เขาบอกว่า อ่ะนางพยาบาลเขาบอกว่า มาเห็นตัวจริงของแม่หอยแล้วสวย แม่สวยอยู่เหรอ
ก็แสดงว่าในกล้องไม่สวย
เขาบอกว่าเนี่ยแม่เขาบอกว่าเห็นอยู่ในโทรศัพท์ตัวใหญ่
เออ
มามาเห็นตัวจริงแล้วตัวนิดเดียว
โอ้ผู้หญิงตัวเล็กๆ
อ้า
เออผู้หญิงตัวเล็กๆ
เออเออ
ตัวเล็กๆเนาะ
เก็บไปไม่หอยเก็บไปใช่ไหม
จ้ะมันไม่ได้ปรุงอะไรเลยใช่ไหม
บอกบอก
เห็นไหม
อือหือ
เออ
เอ๊ะเห็นไหมลูกค้าแม่น่ะเขาเขาไม่ได้ปรุงอะไรหรอก
อืมเพราะแม่
เอาใส่น้ำอีกไหมคะแม่ขา
บอกบอกกับพอแล้วครับ
อ่ะนั่นไงอะไรก็มีแต่พอมีแต่พอ
<laughs>
เพราะว่ามันมันได้เครื่องหมดแล้วไงมันไม่ได้เติมแต่งแล้วไง
เออ เต้นด้วย เออเออ <laughs>
กระดาษทิชชู่หมด
มีเยอะจาก
ก็นี่ไงใช้คนละอันไปเลยค่ะ
เออ นั่งเออนั่งจ้องลูกค้าไปอีกเออ
นั่งดูหน้า
ทานด้วยกันค่ะแม่
ฮะ
น้ำตาล กินด้วยกันค่ะ
แม่กินตลอด
นั่งกับลูกค้าไปอีก ดีนะไม่มาเมื่อวานเนาะคนเยอะเนาะ
เมื่อวานนี่มา
เห็นเฟียดอยู่คนเต็มเนี่ยเห็นเฟียดอยู่
โอ้ เมื่อวานนี้โอ้
รถจอดเต็มเลยบอก
ใช่ถ้ามาวันนี้โอเคมาแบบธรรมดาโอเค
ไม่ลูกค้าเราก็ไม่เหมือนกันแต่ละวันมันไม่เหมือนกันไงบางวันมันก็มา
มันมันธรรมดาที่มันหยุดเนาะ
อ๋อ จ้าแต่วันนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆก็ยังมีเวลา
ถ้ามีเวลาก็จะได้คุยกันเนาะได้นั่งคุยกันเนาะ
เออ ขอบคุณมากนะคะที่คิดฮอดกัน
ค่ะแม่
เอ้า วันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอ
แม่เกษียณแล้วยังรอทำงานอยู่นี่อายุตึกสูง
อ๋อ
นี่ไอซียู
โอ
อ๋อ ไอ ซี ยู เหร้อ
แม่เกษียณแล้ว
อ๋อแม่เกษียณแล้วคุณแม่เกษียณ
เออเลิศ
แม่เสียแล้วแม่เราเป็นแม่พญาเก่า
แล้ว
อ่าฮ่าฮ่า
อ๋อแม่พญาเก่า
อันนั้น
ไม่ถ้าถ้าเรารู้จักกันก่อนหน้านี้
แม่นี่
จังจังคุณพ่อเนี่ยพาไปชัยภูมินะห้าปีนะคะ
เนี่ย ว่าดิ
พ่อแล้วขาหักดิ
อ๋อ
ได้ไปทุกสองเดือนหมอจะนัดไปสองเดือนสองเดือนไปตรวจขา
หมอกระดูกหมอกระดูกมันบอก
กระดูกหมอหมอสิทธิ์หรือหมออะไรอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
หมอซิดเนี่ยหมอซิดอยู่ เป็นน้องชายมูพี่หมอซิดเนี่ย
อะไรหมอสิทธิ์นั่นแหละ
คือว่าดีหมอซิดว่าดี
ดีแต่ว่าพอเราต้องใส่เวลารักษาเพราะว่า
แมนอยู่
หนึ่งเรามีอายุแล้วกระดูกมันไม่ต่อ
อืม
เออแมนอายุหลายแล้ว
กันไงใช้เวลาห้าปี คิดว่าแล้วสิยางบ่ได้ให้ว่าสันอันนี้เรายางได้เลย ไปหาหมอสิทธิ์ห้าปีนะคะ
แต่คุณหมอคุณพยาบาลมานะ
ไปไปคลินิกไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ไปโรงพยาบาล เป็นวันอังคารใช่ไหมหมอซิดวันอังคารใช่บอกวันอังคารบอก
ฮะ จ้ามันมีมันมีมันเขานัดเป็นวันเดียวอย่างเงี้ย
มีวันอังคาร
แมงวันเดี๋ยวจะมูลี่แมงวันอีก
ทานไหม
คุณหมอเขายังไม่มูลี่เลย
ให้ลูกค้าทานให้ลูกค้าทาน
อะไรนะ